สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ ผมจะนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับ การเชื่อมท่อทองแดงนะครับสำหรับช่างมือใหม่และผู้ที่สนใจนะครับ รายละเอียด เกี่ยวกับการ safety ส่วนบุคคลผมจะไม่พูดถึงนะครับ เช่นแว่น ถุงมือ รองเท้า หุ้มข้อนะครับก็คือผ่านไปนะครับ คือรองรองเท้าหัวเหล็กหรือ รองเท้า safety นะครับ คือเราจะผ่านตรงนั้นไปครับเอาเอาเป็นว่าคือเวลาช่างเราไปทำงานจริงๆเนี่ย เปิดถุงมือก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ บางทีมันอยู่ในที่แคบที่อะไรอย่างเงี้ยแว่นเลื่อนเนี่ยบางทีมัน แทบจะไม่ได้ใช้แล้วมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง บานท่อนะครับนี่คือท่อที่ผมบานไว้แล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับบานไว้นะโดยใช้ ตัวตอกครับขนาด อันนี้มันท่อสามหุ่นนะครับใช้ตัวตอก สามทับแปดนะครับสามหุ่นตอกลงไปอย่างนี้ครับเพื่อให้ท่อบานนะครับ จะใช้ตัวจับนี้ก็ได้ครับจับท่อไว้แล้วก็ตอกครับหรือมือเปล่าก็ได้นะครับแต่มือเปล่าต้องใช้ ต้องจับให้แน่นครับตอก ตอกเสร็จก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นะครับสวมกันอย่างนี้ครับ อ่า ทีนี้เราได้ชิ้นงานไว้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็อ่า เตรียมเพื่อจะเชื่อมนะครับ เวลาเชื่อมนะครับเราก็พยายามอย่าให้เปลวไฟมันใกล้ตรงพวกพื้นปูนหรือเศษที่มันจะติดไฟครับแต่ปูนมันมันมันจะไม่ติดไฟแต่มันจะแตกครับแตกกระเด็นเข้าตาเรานี่นะครับ ก็อ่า ผมจะเปิด ลมกับเปิดแก๊สแล้วครับ โอเค แล้วขั้นตอนต่อมาในการจะ จะจะเปิดจะจุดไฟนะครับก็ต้อง เปิด เปิดแก๊สก่อนนะครับ ลมเปิดที่หลังนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดแก๊สก่อนนะครับ เปิดแก๊สก่อนนะครับอ่าจุดอ่า เนี่ยครับ แล้วค่อยๆปรับลมนะครับ อันนี้แรงไปไหมครับแรงไปเราผ่อนแก๊สนะครับถ้าแรงไปนะครับผ่อนแก๊สนะครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้ครับอ่า ปึ๊บ ลมลมลม เปิดค่อยๆเปิดลมนะครับ คือถ้าไฟอยู่ประมาณต้องดูขนาดท่อนะครับถ้าท่อสามหุ่นไฟอยู่ประมาณนี้ก็ก็พอดีครับ นี่ครับเปลวไฟแต่ถ้าแต่ถ้ายิ่งเราปรับ เปลวยิ่งสั้นนะครับดูเปลวสีฟ้าๆนะครับ ถ้าเปลวข้างในเนี่ยครับสีฟ้าเนี่ยยิ่งสั้นไฟยิ่งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับเนี่ยครับ นี่ไฟแรงมากเลยนะครับถ้าเรา ถ้าเราจะเชื่อมมือใหม่ๆเชื่อมก็ประมาณทำให้ไฟมัน ประมาณเท่านี้ครับ หรือหนึ่งข้อมือก็ได้ครับประมาณเท่านี้ครับเปลวไฟหนึ่งข้อมือนี่นี่ก็แรงอยู่นะอย่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาประมาณเท่านี้นะครับนะครับเอากลางๆนะครับไม่แรงมากแต่ถ้า ยิ่งสั้นยิ่งแรงมากครับอย่างนี้แรงมากเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าเสียงฟู่ฟู่ที่ออกมายิ่งแรงครับเนี่ยลองปรับดูนะครับนี่นะครับเนี่ยแหละอันนี้ก็ได้ครับแต่เชื่อมท่อใหญ่ครับ แต่ถ้าท่อสามหุนก็ประมาณเท่านี้ก็ได้ครับ แล้วทีนี้ นี่ อ่าผมจะผ่อนไฟนะครับ ไม่แรงมากอ่าเท่านี้ครับแล้วก็จี้ไปที่ชิ้นงานนะครับ ท่อทองแดงนะครับ อันนี้คือเริ่มร้อนแล้วนะครับพอเริ่มร้อน อ่าเดี๋ยวผมดับตัวเชื่อมก่อนไม่ดับก็ได้ นะครับพอเริ่มร้อนเนี่ยครับ ลวดเชื่อมเราต้องใส่ฝั่งใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อจะให้มันไหลมานะครับเนี่ยครับเริ่มร้อนเราก็ต้องถอยห่าง อ่าไฟแล้วครับถอยห่างไฟเพื่อเพื่อ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ฝั่งตรงข้ามปุ๊บลวดเชื่อมก็จะไหลมาเองนะครับพยายามถอยห่างนะครับอ่านี่ครับ พอไฟยิ่งแรงเดี๋ยวเดี๋ยวท่อทองแดงทะลุครับเราก็ไล่เพื่อความมั่นใจนะครับเราก็ไล่ไปอีกก็ได้ครับ ไล่ไปอีกอ่า อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็ได้แล้วนะครับเสร็จสิ้นแล้วครับอันนี้ก็อยู่แล้วครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ประมาณถ้าเราไปจี้มากนี่ปุ๊บเดี๋ยวท่อมันทะลุนะครับ เราก็จะดึงออกถ้าท่อมันแดงแล้วนะครับเราก็ดึงไฟออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ลวดเชื่อมไปนะครับใส่ลวดเชื่อมเวลาใส่เราก็ เวลาใส่ลวดเชื่อมนะครับเราก็ต้องใส่ฝั่งตรงข้ามนี้ครับเพื่อให้มันไหลมาฝั่งที่เราไฟเราอันนั้นอยู่ครับอย่างนี้ครับถ้าเราจี้ไฟอย่างนี้ครับลวดเชื่อมเราต้องใส่ใส่ฝั่งตรงข้ามนี้ครับแล้วมันจะไหลเข้ามาหาทางไฟนะครับ ลวดเชื่อมนะครับ อ่าเวลานี้ครับอ่าเดี๋ยวผมเป็นตอนเวลาปิดก่อนนะครับ ถือว่าแก๊สมันอยู่ประมาณนี้อ่า แก๊สไฟเวลาปิดเราต้องปิด ปิดลมก่อนนะครับ ถ้าเราปิดแก๊สก่อนปุ๊บมันจะดังนะครับมันจะแตกแตกเสียงดังตกใจนะปิดลมก่อนนะครับปิดลมก่อนอ่าแล้วค่อยปิดแก๊สนะครับ อ่าย้ำนะครับปิดลมก่อนเวลาแล้วค่อยปิดแก๊สแต่ถ้าเวลาเปิดก็คือเปิดแก๊สก่อนติดแก๊สก่อนแล้วค่อยเปิดลมทีหลังนะครับ อ่า อ่า ปึ๊บปิด แก๊สนะครับแล้วทีนี้เรามาดูชิ้นงานครับ งานเดี๋ยวคีบมันร้อนร้อน ดูชิ้นงานนะครับอ่ะเห็นไหมครับชิ้นงานแค่นี้ก็แค่นี้ก็อยู่แล้วครับได้แล้วครับ นี่ครับ ชิ้นงานครับ แค่นี้ไม่รั่วนะครับแอร์เราก็ไม่รั่วนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ ช่างมือใหม่นะครับกับผู้ที่สนใจในด้านช่างนะครับ ครับสวัสดีครับ